แล้วทีนี้คุยกับแกแกบอกว่า มัน
ก้นหลุมก็มีขี้ไก่
ขี้ไก่
เฟือง
เฟือง
ที่ไอ้ ปกไว้ทั้งเทิงนะคะ
สังเกตนะครับไอ้ท่านผู้ชมนะครับไอ้
ค่ะ
ของเพื่อนน่ะจะออกสวยงามมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราพามาเบิ่งไอ้สวนอ้อยที่เราเคยไปสัมภาษณ์ คุณป้าเพิ่นนะครับว่า มันพัฒนาการไปถึงไหนแล้วครับ อาจจะเพื่อนๆอาจจะจำบ่ได้นะครับเดี๋ยวผม เอาภาพที่ผมสัมภาษณ์ มาให้เบิ่งนะครับว่ามัน เวลาแกปลูกแบบใดนะครับ ในตอนที่ปลูกแกปลูกแบบหลุมนะครับแกก็อธิบายอย่าง ดีนะครับแต่มื้อนี้แกบ่ค่อยสบายนะครับผมก็เลย เข้ามาด้วยตัวเองเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ มาเจอเจ้าของแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวโอเค
วิธีปลูกนะคะ
เพื่อนจะบอกวิธีปลูกนะครับตอนนี้
ค่ะ ก็ ก้นหลุมก็มีขี้ไก่
ขี้ไก่
เฟือง
เฟือง
ที่ไอ้ ซีปีกายนี่ฮะนะซีปีกายแล้ว
อ๋อ
มันย่อยสลายแล้วฮะนะเอามาลองก้นหลุม
แสดงว่าเฮาบ่ต้องฝังจนมิดแม่นบ่ครับนี่
ไม่บ่ค่ะไม่ต้องฝังจนมิด
ให้มันเห็นอันนั้นเนาะ
เอา ไม่ค่ะ ตรงนี้งอกมันจะแตกขึ้นตรงนี้นะคะ
อ๋อ
แบบมันจะแตกขึ้นไวเลยตรงนี้ค่ะ
โอ
รากมั้นก็จะหยั่งลงดิน ค่ะ
อ๋อ
งอกมันจะขึ้นมาเห็นไหมคะนี่งอกมัน
แสดงว่า <coughs> ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะ
นี่ค่ะ มันจะ
ฮะ
100% ว่าเราจะได้ทุกอันที่มันมีตาอยู่ในนี้นะคะมันจะได้ทุกอันเลย
โอ้ อ๋อแมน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  โอ้สังงั้นผมปลูกพิษแล้วครับพี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งเบิ่งของผมปลูกเด้อสะ
ค่ะทีนี้เราก็ เอาดินกบหน่อยค่ะ
เริ่มแรกเลยครับ เริ่มแรกอันวิธีการไอ้บ่มนี่ครับเฮ็ดจังไดเนาะ
บ่มเราก็
ที่ว่าบ่มนะครับ
ตัดตาข้อตาอ้อยค่ะ
ตัดคอตาอ้อยนะครับ
กาบ่มเว้าลาวเว้าไทยเว้าลาว
เว้าลาวก็ได้ครับ
เว้าลาวเนาะ
เว้าลาวเลย
แล้วเขาก็ตัดข้อตาอ้อยว่าเขาสิเอาเท่าไหร่นะคะวันที่นี้เราก็เอาไปแช่น้ำ1 คืน
แช่น้ำ1 คืน
ค่ะพอได้แช่น้ำแล้วเราก็เอามีลังกระดาษแล้วก็ เอาลังกระดาษมาไม่งั้นก็เอาถุงดำมา
ถุงดำถุงไอ้พลาสติกดำ
ค่ะที่ใส่
ขยะเนาะใส่ขยะนะ
ขยะ
อ๋อ
มาแล้วเราก็ถ้าเราไม่อยากใส่ลังกระดาษเราก็ใส่ถุงดำแล้วก็เรียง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 เอาผ้าหนาๆชุบน้ำ แล้วเราก็ ปกไว้ทั้งเทิงนะคะ
สังเกตนะครับไอ้ท่านผู้ชมนะครับไอ้
ค่ะ
ของเพื่อนน่ะจะออกสวยงามมากนะครับ อันนี้นะแกปลูกนะครับ แกปลูกระยะประมาณเมตรครึ่งนะครับ ระยะประมาณเมตรครึ่งได้คุยกับแกแล้วแกบอกว่า มัน ยังบ่ห่างปานใดครับเนี่ย สังเกตนะครับประมาณเมตรครึ่งนะครับนี่ อันนี้นี่คือประมาณเมตรครึ่งนะครับ ที่ผมเคยมาสัมภาษณ์นะครับไปใครที่ติดตามผมอาจจะจำได้ที่เพิ่นปลูกเป็นหลุมนะครับ แล้วทีนี้คุยกับแกแกบอกว่า มันถี่ไปนะครับมันถี่ไป 1.5 คูณ 1.5 นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเวลาลอกกาบ แกก็จะวางไว้ตรงกลางนะครับ วางไว้แบบนี้เลย เวลาเราเหยียบมันก็นุ่มนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดการที่ดีนะครับเป็นการจัดการที่ดีเพราะว่า อ้อย ที่ผมไปถ่ายนะส่วนมากจะเป็นอ้อยอินทรีย์นะครับ แล้วเอาผมก็ปลูกอ้อยอินทรีย์ด้วยนะครับ ดูแต่ละกอนะครับ ตอนนี้ท่วมหัวแล้วประมาณ เม็ด 2 เม็ดได้แล้วนะครับ2 เม็ด เพราะว่า เบิ่งนะครับตรงนู้นนะครับ2 เม็ดได้แล้วตอนนี้นะใบมันได้ครับแต่ลำต้นยังบ่ขึ้นนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือไอ้ส่วนที่ผมเคยไปสัมภาษณ์แก ตอนนี้แกบ่ค่อยสบายครับก็เลยบ่ได้ออกมามื้อนี้ นะครับ ตรงกลางจะเป็นร่องอย่างนี้นะครับนุ่มๆนะครับเหยียบนุ่มๆเลย เห็นไหมครับ เนี่ยเป็น สวยงามนะครับแต่แกบอกว่า ถ้าประมาณ2 เมตรนะครับถ้าใครจะปลูกประมาณ2 เมตรนี่จัดการได้โอเคเลย แบบนี้นะครับ ผมถึงบอกว่า รูปแบบในการจัดการนะครับแล้วแต่เราจะจัดการสวนของเรายังไงนะครับเนี่ย เบิ่งเข้าไปเลยนะครับเนี่ย ทึบเลยนะครับอันนี้คือประมาณเมตรครึ่งนะครับ เมตร50นะครับถ้า2 เมตรนี้ ผมว่า มันจะสวยงามมากนะครับ นี่ก็ไม่ไกลจากสวนของผมนะครับ นี่ก็เลยมาสัมภาษณ์ก็เลยมาพาเพื่อนๆมา ชมมาอัปเดตนะครับ นี่ก็ ตั้งแต่ผมลงคลิปไปบ่รู้ว่าจักเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าผมลงคลิปวันไหน เพราะวันนั้นแกเริ่มปลูกพอดีนะครับ เนี่ย ลำต้นก็สมบูรณ์นะครับ ไม่ต่ำกว่า หลุมละ เกือบ15ต้นขึ้นไปนะครับ ดูนะครับ เอาแบบน้อยๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 10 14นะครับ14หลุม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่ง